ครับ ผมก็จะถ่ายทำบรรยากาศตอนเช้าให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับเนาะเส้นไป ไปเดชอุดม ไปบุญทลิกเนาะครับเนาะ ตรงไปนี่ไปเดชอุดมไปบุญทลิกเนาะครับเนาะ ผมก็ จะถ่ายทำบรรยากาศขึ้นไปวัด ป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับมานี่ก็เลี้ยวมาจากตลาดช่องเมฆมานี่ก็เลี้ยว มาเลี้ยวซ้ายเนาะครับเนาะครับ เนาะครับเนาะเขียนไว้ว่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะครับเนาะบ้านเลิงศิลาเนาะครับเนาะ ขึ้นไปวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์กับ ประมาณสองกิโลครึ่งครับ สองกิโลน้อยๆครับ ครับ ผมมีโอกาสผมก็จะถ่ายบรรยากาศไปให้เบิ่ง หาพี่ๆน้องๆได้ขึ้นมา ครับมาฟังธรรมครับมาสนทนาธรรมเนาะครับเนาะมาปฏิบัติ ถวายจังหันเช้า วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะครับเนาะ ครับ มาถวายสังฆทานครับมาปฏิบัติ ครับมากราบหลวงตาเนาะครับเนาะเพื่อเป็นสิริมงคล ครับ กราบหลวงนี้ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะครับเนาะ กราบหลวงตา มา มาขัดของบ่อนใดก็มาสอบถามหลวงตาได้เนาะครับเนาะ การปฏิบัติ ธรรม เนาะครับเนาะ หลวงตาเพิ่นให้ขอ ขอสอบถามได้เนาะครับเนาะ เพิ่นยินดีเนาะครับเนาะ มากราบเพิ่นเนาะครับเนาะนี่ครับ มานี่ก็มีโค้งแหน่นิดหน่อย มาตอนเช้า ครับ ครับบรรยากาศงามครับเนาะครับงาม บรรยากาศงามหลาย ยามเช้าๆ ป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ครับ เช้าๆ ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆเนาะครับเนาะ งามครับบรรยากาศ ดอกดอกไม้ทั้ง บ้านเลิงศิลาเนาะครับเนาะ ครับ ขึ้นมา มานี่ก็มาเดี่ยวซ้ายอีกที่หนึ่งเนาะครับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะครับมาเดี่ยวซ้ายขึ้นไปครับ